ทำอะไร เห็นแล้วไอ้ตัวการ ตัวการ ทำอะไรนี่ ฮะ ทำอะไรนี่ ฮะ เฮ็ดหยังอะนี่ อันว่า ขาดไปเลยเนี่ย คืออิหยังอะเนี่ย ฮะ คือท่านว่า อุ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ม่วนบ่นั่น ม่วนแฮงบ่ ฮะ อ้าว เฮ็ดจั่งใด ออกได้บ่นี่ อ้าว ออกบ่ได้ เอ้า เอ้า เข้าแล้วก็ออกบ่ได้ เอ้า อือ อือ เป็นจั่งใดล่ะนะ โอ้ย ขี้ดื้อ ขี้ดื้อคัก อิหยังนี่ ไผเฮ็ดนี่ ฮะ นี่ไผเฮ็ด ไผ ไผ ไอ้แต้มบ่ ฮะ แต้มบ่ แต้มบ่เฮ็ด ไผละเฮ็ดนี่ฮะ ไผละกัด แต้ม เอ๊ะ สองสิงนี่ บ้า แต่อิหยังมาอีก